โรงงานจะพัฒนาไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนระบบ แต่อยู่ที่มองเห็นปัญหาได้ชัดเจน
Factory Insight คือพอดแคสต์สำหรับวงการอุตสาหกรรมไทย เราแบ่งปันประสบการณ์ของที่ปรึกษา กรณีศึกษา และมุมมองจากหน้างาน เพื่อช่วยให้ผู้บริหารและทีมวิศวกร เห็นภาพรวมของโรงงานได้เร็วขึ้น ชัดเจนขึ้น
เรครับ
ซาร่าค่ะ
เรามาคุยเรื่องการอัปเกรดอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องตัวชี้วัดสำคัญตัวหนึ่ง ที่จากประสบการณ์เหมือนกันนะครับ มักจะถูกมองข้ามไปนิดหนึ่ง
ค่ะ ตัวไหนคะ
คือตัว First Pass Yield หรือ FPY ครับ
อ๋อ FPY ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อย แต่บางทีก็อาจจะยังไม่เคลียร์กันเท่าไหร่ FPY หรือที่เรียกว่าอัตราผ่านงานครั้งแรกโดยสมบูรณ์เนี่ยนะคะ คือมันเป็นตัวชี้วัดที่ตรงไปตรงมาเลย ว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่ของชิ้นงานที่ผลิตออกมาแล้ว มันได้คุณภาพตามมาตรฐานเลยตั้งแต่ครั้งแรก
หมายถึงว่าไม่ต้องมีการไปแก้ไปซ่อม หรือไปตรวจซ้ำอะไรแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ คือผลิตเสร็จปุ๊บผ่านเลย ไม่ต้องวนกลับมาทำอะไรอีก
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ แต่ก็น่าคิดเหมือนกัน สมมุติว่าเราผลิตงาน 1,000 ชิ้น
ค่ะ
ถ้ามันออกมาดีพร้อมส่งเลย 800 ชิ้น
ค่ะ
อีก 200 ชิ้นเนี่ยต้องเอากลับไปแก้ไปซ่อม แบบนี้ FPY ก็คือ 80%ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ 80%
ซึ่งมันต่างจากการที่เราดูแค่ยอดผลิตรวม ว่าเอ้ย ผลิตได้ 1,000 ชิ้น ดูเหมือนจะเยอะดูดี
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ
แต่จริง ๆ มันมีไอ้ 200 ชิ้นที่ต้องไปวนซ่อมซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ คือการมองแค่ยอดผลิตรวม 1,000 ชิ้นเนี่ย มันอาจทำให้เรามองไม่เห็นต้นทุนจริง ๆ ที่มันแฝงอยู่กับไอ้200 ชิ้นที่เราต้องกลับไปซ่อมอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียเวลานะคะ แต่มันเป็นต้นทุนซ่อนเร้น หรือที่เรียกว่า rework cost นะคะ
อืม rework cost ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าไอ้ต้นทุนซ่อนเร้นเนี่ย ปกติเราอาจจะนึกถึงแค่ ค่าแรง ค่าของที่อาจจะเสียไปนิดหน่อย แต่จริง ๆ แล้วมันกระทบอะไรมากกว่านั้นบ้างครับ
ไปกับการทำซ้ำแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเรื่องแรงงานที่ต้องเอามาใช้ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คุณภาพของงานที่ซ่อมไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่แน่นอนไม่100%เท่ากับของที่ผ่านครั้งแรก
โอ้ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ
จริงด้วยครับ
แล้วมันก็ยังไปกระทบกับตารางการผลิตโดยรวมอีก คือแผนมันก็จะรวนไปหมด อาจจะต้องไปเร่งผลิตงานอื่นมาชดเชยแทน มันเป็นภาระที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นในรายงานประจำวันนะคะ แต่มันกัดกินกำไร กัดกินความสามารถในการแข่งขันเราไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆเลยค่ะ
เหมือนเป็นน้ำซึมบ่อทราย
อืม
แล้วเคยมีกรณีศึกษาไหมครับ ที่แบบว่าโรงงานไม่ได้บันทึกงาน rework ตรงนี้ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
มีค่ะ มีเคสโรงงานไทยแห่งหนึ่งเลย คือเขาผลิตงานวันละประมาณ 1,200 ชิ้น
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมีงานที่ต้องวนกลับมาแก้ วนกลับมาซ่อม ถึงวันละประมาณ 400 ชิ้นเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ เกือบเกือบ1ใน 3 เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าในระบบ ERP ที่เขาใช้เนี่ย ซึ่งเป็นระบบหลักในการวางแผนทรัพยากรขององค์กรเลยนะคะ กลับไม่มีการบันทึกข้อมูลส่วนนี้ไว้เลย
เอาแล้วทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าพนักงานหน้างานนะคะพอเจอของเสียเขาก็แค่หยิบไปแก้ให้มันเสร็จๆไป
อ๋อ แก้เสร็จก็ส่งต่อไปเลย ไม่ได้มีการลงบันทึกอะไร
ใช่ค่ะ ก็ส่งต่อไปตามกระบวนการปกติ ระบบมันก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมีงานส่วนนี้เกิดขึ้น
โห แบบนี้แปลว่านอกจากกำไรที่ควรจะได้มันหายไปแน่ ๆ แล้วเนี่ย มันยังอาจจะส่งผลถึงขวัญกำลังใจคนทำงานด้วยหรือเปล่าครับ เพราะเหมือนต้องมาคอยแก้ปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆวนไปวนมา
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันชัดเจนมาก คือ 1. ผู้บริหารไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ไม่รู้ว่าปัญหาเกิดซ้ำตรงไหนบ่อยแค่ไหน
ครับ
ทำให้วางแผนป้องกันไม่ได้ 2. คือ แม้ยอดส่งมอบปลายทางอาจจะดูครบถ้วนนะคะ แต่เบื้องหลังคือต้นทุนที่สูงขึ้นโดยไม่จำเป็น และ 3 คือพนักงานก็เหนื่อยล้ากับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ แผนการผลิตก็ไม่นิ่ง ทั้งหมดนี้มันบั่นทอนความแข็งแกร่งของโรงงานในระยะยาวค่ะ
ฟังดูแล้วแสดงว่า FPY นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์สวย ๆ สินะครับ แต่มันเป็นเหมือนตัวสะท้อนความเสถียรของทั้งระบบการผลิตเลย
ใช่เลยค่ะ FPY ที่สูงเนี่ย มันบ่งบอกว่ากระบวนการผลิตของเรามีความนิ่ง มีความเสถียร เครื่องจักรทำงานได้ดี พนักงานมีความเข้าใจในขั้นตอนการทำงาน มันช่วยลดความผิดพลาดตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้า FPY มันต่ำมากๆ เนี่ย มันก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วค่ะว่ามีจุดอ่อน มีข้อบกพร่องอยู่ในระบบ อาจจะเป็นที่เครื่องจักร วัตถุดิบ หรืออาจจะเป็นทักษะของพนักงานก็ได้
ครับ
ซึ่งมันทำให้เราต้องเสียทรัพยากรไปกับการเหมือนไปดับไฟแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มากกว่าที่จะได้ใช้เวลาไปกับการสร้างมูลค่าจริง ๆ ให้กับผลิตภัณฑ์
เข้าใจเลยครับ แล้วสำหรับโรงงานขนาดเล็กหรือ SME ที่อาจจะยังไม่มีระบบดิจิทัลอะไรซับซ้อนมากนัก เขาจะเริ่มนำ FPY มาใช้เพื่อหาจุดปรับปรุงได้ยังไงบ้างครับ พอจะมีแนวทางง่ายๆไหมครับ
มีค่ะ เริ่มต้นได้ง่าย ๆ เลย ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะเลยค่ะ มีสัก 3 ขั้นตอนพื้นฐานที่อยากจะแนะนำนะคะ
ครับผม
1 คือเริ่มบันทึกข้อมูลค่ะ อาจจะใช้แค่กระดานไว้บอร์ด หรือแบบฟอร์มกระดาษง่าย ๆ ก็ได้ จดบันทึกงานที่ต้องซ่อมว่าเจอปัญหาอะไรที่ขั้นตอนไหนบ่อยแค่ไหน คือการที่เราเห็นข้อมูลเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการแก้ปัญหาค่ะ
อืม แค่เริ่มจดก็เห็นภาพแล้ว
ใช่ค่ะ 2 คือแยกยอดผลิตให้ชัดเจน อันนี้สำคัญมาก คือต้องแบ่งการนับยอดผลิตเป็น 2 กลุ่มให้ชัดเจนเลย กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ผ่านฉลุยในครั้งแรกหรือ first pass กับอีกกลุ่มคือกลุ่มที่ผ่านหลังจากการซ่อมหรือ rework แล้ว เพื่อให้เราเห็นสัดส่วนที่แท้จริงว่าจริง ๆ แล้วเราทำงานได้ดีแค่ไหนตั้งแต่แรก
ครับผม เข้าใจครับ แล้วข้อ 3 ล่ะครับ
ข้อ 3 คือตั้ง FPY เป็น KPI ค่ะ คือกำหนดให้ FPY เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดผลการดำเนินงานหลักหรือ KPI Key Performance Indicator ไปเลย เปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่อาจจะตั้งเป้าแค่ยอดผลิตรวม ก็หันมาตั้งเป้า FPY ให้สูงขึ้น เช่น อาจจะตั้งเป้าว่าต้องมากกว่า 90%แล้วก็มุ่งเน้นไปที่การลดสาเหตุของงานซ่อมที่เจอบ่อยที่สุด ตามข้อมูลที่เราบันทึกมาในข้อแรกนะคะ แล้วก็ติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ อาจจะสรุปผลกันทุกเดือน
อ๋อ ฟังดูเป็นขั้นตอนที่ทำได้จริงนะครับ ไม่ซับซ้อนเลย แล้วพอมีการลงมือทำจริงแบบนี้ มีตัวอย่างความสำเร็จที่เห็นผลชัดๆ ให้ฟังบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีกรณีศึกษาของโรงงานฉีดพลาสติกแห่งหนึ่ง เดิมทีเนี่ยเขาผลิตงานวันละประมาณ 2,000 ชิ้น
ครับ
แต่มีงานเสียที่ต้องคัดออกไปซ่อม หรือบางทีก็ทิ้งไปเลยเนี่ยประมาณ 600 ชิ้นต่อวัน ปัญหาที่เจอบ่อยๆ ก็เช่นมีฟองอากาศในเนื้อพลาสติก สีเพี้ยนไปจากตัวอย่าง หรือว่าขนาดมันคลาดเคลื่อนไป
ครับผม
ซึ่งการซ่อมพวกนี้ต้องใช้คนถึง 2 คนทำงานซ่อมเกือบครึ่งวันเลยนะคะ คำนวณ FPY ตอนนั้นออกมาได้ประมาณ 68%เองค่ะ
โห 68%นี่ถือว่าต่ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับปรุงยังไงครับ
ก็หลังจากที่เขาเริ่มบันทึกข้อมูลตามที่แนะนำไปนะคะ เขาก็พบสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดปัญหา เขาก็เลยตัดสินใจลงทุนติดเซ็นเซอร์เพิ่ม เพื่อควบคุมอุณหภูมิของแม่พิมพ์ให้มันแม่นยำขึ้น แล้วก็เพิ่มจุดตรวจสอบการคายชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ด้วย
อ๋อ เป็นการแก้ที่สาเหตุเลย
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์คือ FPY ของเขาเพิ่มขึ้นจาก 68%เนี่ย กลายเป็น 86%ภายในเดือนเดียวเลยนะคะ
โห เร็วเหมือนกันนะครับ จาก 68 เป็น 86 ในเดือนเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถลดเวลา ลดจำนวนคนที่ต้องใช้ทำงานซ่อมลงไปได้อย่างชัดเจนเลย มันแสดงให้เห็นว่าการแก้ปัญหาที่ตรงจุด แม้บางทีอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันสร้างผลกระทบได้มากจริง ๆ ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ สรุปได้ว่าการที่โรงงานผลิตของได้ปริมาณมากเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่ามีประสิทธิภาพคุ้มค่าเสมอไป
ถูกต้องค่ะ
ไอตัวงานซ่อมหรือ rework ที่บางทีเรามองข้ามไป หรือไม่ได้บันทึกไว้อย่างจริงจังเนี่ย มันคือจุดรั่วไหลสำคัญที่ทำให้โรงงานอ่อนแอลงได้โดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยค่ะ FPY เนี่ยมันเป็นเหมือนแว่นขยายหรือเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้เรามองเห็นปัญหา ความไม่เสถียรหรือจุดรั่วไหลในกระบวนการผลิตของเราได้ชัดเจนขึ้น การเริ่มต้นวัดผลอย่างจริงจัง และลงมือปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงงาน
ครับผม มีข้อคิดอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังลองนำไปคิดต่อบ้างไหมครับ
มัน ก็อยากจะชวนให้ลองมองกว้างขึ้นอีกนิดนึงค่ะ นอกเหนือในสายการผลิตโดยตรงแล้วเนี่ย ลองพิจารณาดูว่าในกระบวนการอื่น ๆ ของธุรกิจเรา อย่างเช่น การจัดซื้อ การวางแผน หรือแม้แต่งานเอกสารทั่วไปในออฟฟิศก็ตาม มันมีลักษณะของงานซ้ำซ้อน หรือต้นทุนซ่อนเร้นอื่น ๆ แฝงอยู่อีกหรือเปล่า ที่มันกำลังลดทอนประสิทธิภาพโดยรวมของเราไป โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตหรือมองข้ามมันนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นเยอะเลย หากท่านใดอยากพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงงาน หรือมีคำถามในประเด็นนี้ ยินดีต้อนรับเสมอเลยนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่อีเมล info@nnpc.ai สะกดนะครับ info@nnpc.ai หรือทาง Line Official @nnpc สะกด @nnpc การปรึกษาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลองติดต่อเข้ามาคุยกันได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ